โอ้โห มันเปรี้ยวกว่ามะม่วงเปรี้ยวกว่ามะนาว ไปไหน อบรม อันนี้ก่อน ทางโน้นไปอยู่ฝั่งโน้นดิ
ไหนคนนี้มาได้ไหน มาจากอุดรไม่เคยมา
ค่ะไม่เคยมาค่ะ
มาได้ยังไงมาทำอยู่ที่นู่น
มาใส่บาตรก็จะมาใส่บาตรและตั้งใจจะมาจ้ะ จะได้เอาผ้ามาถวายหลวงพ่อด้วย
ในที่นี้มีเด็กผู้จำซอยนะ ที่โน่นมีผู้ใหญ่
พอมาใส่บาตรวันแรกก็เลยเห็นหลวงพ่อไปที่ หลวงพ่อแต่ก่อนอยู่วัดบ้านตาก็เลยไหว้ตรงนี้ก็เลยจำได้
ไงมีชีวิตเพื่ออะไรเพื่อเล่นกันเหรอ เล่นโทรศัพท์เหรอ ไปที่วัดเพื่อเล่นโทรศัพท์เหรอ ฟังนะ ในสองคนเกษียณแล้วเหรอ เหลือแต่ภาวนา ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธนะ นะ ในมีชีวิตเพื่ออะไรเพื่อเล่นกันฮะเพื่อกินกันคุยกันฮะ <laughs> มันเสียเวลาเปล่าๆ ในของเรามีชีวิตเพื่ออะไรฮะ ฮะเนี่ย มีได้ดูแลร่างกายอันเดียวฮะชาวของร่างกายไม่ได้ดูแลฮะ เนี่ยชิดฮะ เนี่ยเป็นชาวของร่างกายฮะร่างกายไม่ได้ไปชาตินะฮะ ฮะไม่ได้ชิดปุญกับปาปก็ที่ไปชาติหน้าฮะ เนี่ยมันแก่แล้วนะมันเดียวนี่เก็บกระเป๋าเพื่อชาติหน้าฮะ ใส่ที่อยากได้ใส่ในกระเป๋าฮะ ส่วนมากที่ของเราอยากได้ก็เป็นปูนฮะไม่ใช่บาปฮะ แต่ชาตินี้ก็ใส่บาปเหมือนกันนะใส่ในกระเป๋าของเราและชาติหน้าจะมารับฮะ บุญและบาปที่สั่งชาตินี้ฮะ เข้าใจไหม แต่มันไม่เชื่อนะ <laughs> มันเชื่อมันยาก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในชาตินี้มาจากชาติก่อนฮะ เมื่อไม่เชื่อก็ถามชาวนาแล้วก็วันนี้ปลูกข้าวฮะ พวกนี้กินได้ไหม พรุ่งนี้ยังไม่สุกฮะ วันเนี้ยปลูกอะไรก็พรุ่งนี้ยังกินไม่ได้ฮะ เข้าใจไหม และวันนี้ก็สั่งบุญพรุ่งนี้บุญยังไม่สุกฮะ เด็กคนไทยก็ไม่เชื่อนะ วันนี้ก็ทำบุญออกจากวัดแล้วซื้อลอตเตอรี่นะฮะเนี่ย แต่ทำไมไม่ชนะฮะทำไมไม่ได้รับ ฮะเมื่อกี้ก็ทำบุญอยู่ฮะว่าซื้อลอตเตอรี่นะมันไม่ถูกนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นฮะเพราะว่าบุญที่มาจากชาติก่อนก็อาจจะหมดแล้ว เนี่ย ทำประโยชน์กับชาตินี้นะเป็นชาวพุทธนะฮะ รักษาศีลให้ดีทำบุญทำทานนะ และดูแลจิตใจบ้างเมื่อไปปันตาดนะมันจะรู้หลวงตาก็พูดอะไรนะวันน้อยอย่างน้อย1 วันก็15 นาทีพุทโธใช่ไหม ทำได้ไหมฮะฮะฮะเดี๋ยวนี้เกษียณแล้วอย่างน้อยก็1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง ไม่มีงานทำนะ ลูกชายก็ดูแลได้นะ พอเข้านะมีความกตัญญูนะฮะกับพ่อกับแม่ฮะ เนี่ยและส่วนมากก็คนหนุ่มก็ไม่สนใจเรื่องศาสนาแล้วนะสนใจเรื่องเงินซื้อนี่ซื้อนู่นซื้อนั้นฮะคิดว่าความสุขเกิดในนี่อะไรนู่นอะไรนั่นฮะเนี่ยคนแก่ก็รู้จักความสุขเกิดในใจฮะทุกข์เกิดในใจเหมือนกันฮะ เมื่ออยาก หาวิธีแก้ทุกข์มันต้องไปดูในใจฮะและไปดูในใจยังไงฮะ นั่งสมาธิและพิจารณาดูฮะเกิดอะไรขึ้นฮะเนี่ย วิธีแก้ทุกข์ ส่วนมากก็พิจารณาร่างกายฮะดูของเราดูแลแต่ร่างกายฮะตั้งแต่เกิดมาไม่ได้ดูแลแต่ร่างกายทำงานเพื่อร่างกายและสุดท้ายร่างกายนี้ก็ตาย ฮะ มันคุ้มไหมฮะถามตัวเอง และชาวของไม่เคยดูแล มันมีรถยนต์นะฮะไม่ได้ดูแลรถยนต์คนขับไม่เคยดูฮะ มันเสียฮะ ฝึกร่างกายนี่15 ปีทำได้ไหมฮะเนี่ยคนแก่เวลาคิดเรื่องชาติหน้าเป็นมนุษย์นะคิดเรื่องอายุ20ใช่ไหม อายุ2 ขวบไม่คิดถึงฮะ ฮะฝึกเดินฝึกพูดฝึกเขียนฝึกอ่านฮะฝึกคิดฮะ15 ปีถึงใช้ได้ร่างกายนี้ได้ไหมจำได้ไหม ไม่อยากจำนะ ฮะ และใช้ได้30 ปีและคนแก่รู้จักนะเดี๋ยวนี้ฉลองความตาย40 ปีฮะ40 ปีฝึก15 ปีใช้ได้30 ปีรอความตาย40 ปีเนี่ย มนุษยชาติของเรา คุ้มไหมฮะคนนุ่มยังไม่รู้จักนะ มันยังไม่แก่เท่าไหร่ฮะยังไม่ปวดนี่ยังไม่ปวดโน่นยังไม่ได้ผ่าตัดนะ แต่ของแก่เหมือนเรานะมันก็รู้แล้วฮะเนี่ย มัน กำลังของเราลดลงลดลงทุกวัน เดี๋ยวนี้ก็ใช้สองขาและอีกไม่กี่ปีก็ต้องใช้สามขา และสุดท้ายก็สี่ขา เพื่อเดินได้ฮะ นะ วันนี้เสียงดังเข้าใจบ้างไหมฮะ โอเครับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิทังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพภเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถา มณิโชติรโสยถา โย วิวัจันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายโกภวะปิวาดนาสิลิสานิจ โว ทาปจายโน ทาโร ธัมมาวาดันติอายุวันโนสุขัง อากาโตเวภาสานานังอาคังธรรมังวิชานตัง เกปุเตภาสานานังนากิเน อนุตเต กสานานังเบียระโกปัสสเมสุเก อาเกสังเกปัสสานานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาสมิงดานังตถตังอาคัง ตติ อันตังอายุชวันโนชะ ยาโสกิติสุขังพลัง อากาสตาจะเมตาวิอากาธรรมสมาหิโต เทวพุทโธมนุโสวะ อาคาปโตปโมตติทิภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังปเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต ไหนทุกคนทุกคนกินอันล้างนะ มีอาหารกันเยอะนะ ยายเล้งและยายอื่นนะที่เหลือก็เอาให้รองพยาบาลนะ ให้เรา และอนุบาลฮะของหวาน